สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่างเอกแล้วนะครับสำหรับแปลงหม้อน็อคนะครับ นี่ครับเป็นหม้อน็อคเก่านะครับ เอามาให้นะครับ เอามาให้ ทำให้มันน็อคน้ำลึกได้นะครับ ปกติ ตัวนี้ลูกค้าบอกไฟหนึ่งร้อยสิบออกอยู่แค่ เก้าสิบห้าโวลต์นะครับ แล้วก็ไฟสองร้อยยี่สิบมันปรับได้สองระดับนะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบออกแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ เราก็มาทำการ รื้อ แล้วก็ แปลงนะครับ แล้วก็ แปลงให้มันแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูไฟกันนะครับ ว่ามันจะออกเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับ นะครับ ออกสองร้อยยี่สิบนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวแบตมันไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองทำแบตให้มันแรงๆนะครับ ที่ชาร์จก็ไม่ดีแล้วฮะ มันไม่แรงนะครับ เดี๋ยว แบตมันเก็บไฟไม่ค่อยอยู่นะครับ ถ้าได้แบตดีๆก็น่าจะสองร้อยแปดสิบโวลต์ได้อยู่นะครับ นะครับ ไฟมันจะขึ้นแต่แบตมันไม่ดีนะครับ ต้อง สั่งแบตมาเพื่อ ทำคลิปโดยเฉพาะแล้วครับ คลิปหน้า คลิปนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ แรงอยู่นะครับ ก็ มันเป็นที่แบตด้วยนะครับ แบตมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ นะฮะ มันจะขึ้นอยู่นะครับ แต่แบตมันไม่ค่อยดีนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ